You have my permission to die.
Father, guide my steps.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Alliance กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับหลังจากที่ตอนนี้ตัวเกมก็ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ มี แคมเปญใหม่ขึ้นมามีทั้งหมด 3 ด่านด้วยกันนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับฮีโร่อีกหนึ่งตัวตัวใหม่ด้วยนะครับ คราวนี้เราจะลงใต้มานะครับ มาสู่ทางใต้ของแผนที่นะครับ ที่น่าจะเป็นเขตพื้นที่หนองบึง แล้วก็เรากำลังจะเจอเข้ากับศัตรูกลุ่มใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะครับว่าฮีโร่ตัวไหนนะครับที่เราได้มาใหม่นะครับ จริงๆมีอัปเดตเข้ามา1ตัวนะครับซิวาร่านะครับ อันนี้ จะปลดล็อกเมื่อเราผ่านไปถึงด่าน 21 นะครับ ก็คือเราผ่านไปด่านที่2ของมินิแคมเปญครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับ ตอนที่เราได้ฮีโร่มาแล้ว แล้วงั้นก็ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนี่ก่อน ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองจัดทีมดูแล้วกัน อันนี้ยิงไกลนะ แต่ว่าช้าไปนิดนึง ผมคิดว่า อาจจะไม่เหมาะกับด่านนี้ก่อนในตอนนี้ ต้องรู้ก่อนว่าศัตรูที่มาใหม่คราวนี้ ใช้รูปแบบการต่อสู้แบบไหนนะครับ งั้น ผมจะลองจัดพื้นฐานชุดเบสิกมาก่อน เอาเป็นว่า เริ่มจากคนก่อนนะครับ ฐานคนเดี๋ยวผมเลือกก่อน เอาล่ะ ป้อมเวทตอนนี้คือ เอาอันนี้ไปก่อน แล้วก็ ต่อไปก็คือฐานคน เอาอันนี้มาแทน ชุดพื้นฐานของผมคืออย่างนี้ พูดต้องเอาไปด้วยไหม ถ้าจะลดเกราะศัตรูก็อาจจำเป็นก็ได้ มันอาจจะจำเป็นถ้าใช้ลดเกราะ ป้อมธนูผมลองเปลี่ยนเป็น นี่ บาริสต้าเอาโพสแล้วกัน อันนี้อาจต้องเอาไปเพิ่ม ไม่รู้สินะ แล้วก็ เรามีป้อมเวท2ป้อมแล้ว งั้นเอาป้อมธนูอีก1ป้อม ดูนเซนติเนล
Deadly like the desert.
โอเค เท่านี้นะ หวังว่าจะพอ แล้วก็ วันนี้เราจะอยู่กับด่านที่ 20 นะครับ โดยด่านนี้มีชื่อด่านว่า Arborean Hamlet นะครับ หรือว่าหมู่บ้าน Arborean นะครับ รายละเอียดของข้อมูลด่านก็มีตามนี้นะครับ เราได้รับเรื่องแจ้งเตือนด่วนจากชาว Arborean ที่อยู่เขตชายป่า พวกเขาร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังว่าพวกเขากำลังถูกโจมตี โดยพวกคล็อกที่บุกมาแทบไม่หยุด พวกเขากำลังจะต้านไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมท่านนายพล จงระวังตัวด้วย พวกคล็อกมีอุบายมากมาย เฉกเช่นเดียวกับเกล็ดบนหลังของพวกมัน โอเค คล็อกเหรอ พวกคล็อก คล็อก คล็อกมันเหมือนกับพวกไอ้นั่นนะคำพูดหรือเปล่า เหมือนกับพวกจระเข้อะไรพวกนี้หรือเปล่านะ แล้วก็หนองบึงด้วย โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคราวนี้มีภัยคุกคามแบบไหนที่จะมารุกรานพวกเราอีก งั้นลุยกันเลยครับ จระเข้จริงด้วย หนองบึงที่ดูกำลังจะตื่นตัวกัน เหมือนดังเช่นที่พวกมันจับจ้องมองเรา เคลื่อนตัวเข้ามาและซ่อนตัวเข้ามา พร้อมที่จะกลืนกินเรา ระวังด้วย เราถูกโจมตี ไปซะเจ้าภูตน้อย ความปลอดภัยของพวกเราขึ้นอยู่กับความเร็วของเจ้าแล้ว โอเค ดูท่าทางคราวนี้ เราเจอเรื่องตื่นเต้นเข้าให้แล้วล่ะ ไปกันเลย อ๋อ ลืมเปลี่ยนฮีโร่ ช่างมันแล้วกัน ใช้อย่างนี้ไปแล้ว กัน
It's witch season again! Wanna see a trick?
ดูซิเอาไหนดี ฐานคน 2 จุด
What are you looking at? Wrong neighborhood! <laughs>
แล้วก็ ดู Sentinel ตรงนี้
Deadly like the desert.
เวทตรงนี้
A fantastical spell!
เอาละ ใช้อันนี้ 1 แล้วก็
So shall it be.
Ballista Outpost 2 จุด ตรงนี้
Easy meat, boys! You!
Strike first, strike fast. It's all in the wrist.
ลุยกันเลย
Look, shiny lights!
Now I become
ไม่ได้เล่นนานเลยลืมอะไรไปอย่าง
Where's that kitty gone?
ลืมอะไรไปหลายอย่าง แล้ว
It's witch season again!
อะไรวะเนี่ย โอเค ศัตรูตัวใหม่ เกเตอร์ เป็นพวกนักรบเผ่าคล็อก เป็นพวกที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนัก แล้วก็ยังเป็นพวกที่อยู่ห่างไกลจากการกลายร่างให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พวกมันดูท่าทางจะรู้จักเท่านั้น โอเค จุดเด่นมีข้อเดียวคือมันโจมตีระยะประชิดได้ โอเค พวกไอ้เข้นี่เอง เน้นอัพที่ป้อมกลางก่อน คือพวกเวทก่อน โอเค พวกนี้ไม่มีเกราะ แต่ก็อันตรายอยู่ดีอะ แต่ถึกเอาเรื่องเลย
From the shadows.
ลุย โอเคอุ๊ย ไปทัน เอาละตรงนี้ มันมาซ้ายขวาแล้ว บอกเลยว่าไอ้พวกนี้ถึกเอาเรื่องเลยอะ
No mercy.
ยิง หนังโคตรหนาเลยพวกนี้ เอาเลย เอานี่ไป
Astounding!
รู้เลยว่าไอ้พวกจระเข้พวกนี้คือจุดเด่นมันอยู่ที่หนังหนาจริงๆด้วย แมวแมวแมว แมวมาเพื่อน มาแล้ว อะไรวะ มนุษย์ไป นี่คือ คอกไคเดอร์เหรอเป็นพวกที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ไม่สามารถหยุดเดินได้พวกมันโตเร็วมากแน่นอนไอ้พวกนี้ถึงจะมองเห็นว่าเป็นไข่ก็จริงแต่ก็อย่าประมาทเด็ดขาด โอเคจุดเด่นมีอยู่3ข้อข้อแรกคือ ไม่สามารถบล็อกมันได้คนขวางไม่ได้ตัวนี้ข้อ2คือมีเกราะระดับกลางไม่ใช่เกราะระดับต่ำ ข้อ3คือมันอาจจะกลายเป็นเกเตอร์ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น โอ้ย ตัวยุ่งยากโผล่มาอีกแล้วไหมล่ะ
Trust the wind.
แล้วนั่นไงมันกลายเป็นเกเตอร์ ถ้าเราไปฆ่ามันอะมันจะกลายเป็นเกเตอร์ทันทีเลย เจริญละ อืม ยังไม่ร้ายกาจเท่าไหร่แต่ก็อย่าประมาทไอ้พวกนี้มันคือ หยุดมันไม่ได้ ไปลุย เออมานี่ ยิงเลยเอา มาฝูงเลยเว้ย ไป ไปทั้งกลุ่มเลยเอาไปเลย ว้าไปด้านหลังไป คราวหน้าเอาปืนพ่นไฟมาดีกว่านะกับไอ้พวกนี้น่า น่าจะทำจระเข้ย่างได้ไม่ยาก Lizard Shot อันนี้เป็นพวกที่มีความเร็วสูง แล้วก็มีความสามารถในการลอบโจมตีค่อนข้างสูงด้วย มันเป็นเหมือนกับ กิ้งก่าที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลด้วยหนังกระติก จุดเด่นมี2ข้อคือข้อแรกมันวิ่งเร็ว ข้อ2คือโจมตีระยะไกลได้ โอ้โห ตัวปัญหาโผล่มาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ ไม่มีเกราะก็จริง แต่เอาเรื่องเลยแหละ ไปพวกเราลุยลุยไปซัดหน้าพวกมันเลย ต้องอัพตรงนี้อ่ะ แต่เงินมันขึ้นช้ามากเลยด่านนี้ ยิงมัน โอเค คอมโบก็ได้ดีเลย2คนนี้ อุ้ย รอบนี้จะพังละ พังละ ยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วล่ะ มานี่มา
Swift and deadly.
ยิงมัน
Deadly, like the desert.
มาอีกละ ไปต่อ เข้าไปอีก ไป ว้าไปนู่นเลย ไปทีละตัวทีละตัวพอ ยิง มากันละ ปีศาจสลิงช็อต มา อะไรวะ เวฟที่6แล้ว วิงคล็อก เป็นพวกคล็อกกลายพันธุ์ชนิดหนึ่งนะ ซึ่งพวกมันได้รับการวิวัฒนาการโดยการที่วิวัฒนาการให้ตัวมันมีปีกที่สามารถบินได้ โอเค จุดเด่นมีอยู่ข้อเดียวคือมันบินได้ ไม่ต่างอะไรกับศัตรูบินได้กี้ๆทั่วไปอะนะ ที่โจมตีไม่ได้แต่แค่บินได้เฉยๆ
Strike first, strike fast.
อันนี้เลย เราต้องอัพอันนี้ด้วย เอาเลย ยิง ไปต่อ
The path is clear.
กองกลางให้เต็ม จากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป ยิงมัน มันมาด้านข้างแล้ว
So shall it
มา อะไรเนี่ย Killer Tide เป็นมือทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งผ่านประสบการณ์การต่อสู้มานานหลายปี ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายปีทำให้พวกมันมีทั้งความแข็งแกร่งแล้วก็การกัดที่ถึงตายเป็นมี2ข้อข้อแรกคือพลังชีวิตสูง ข้อ2คือมี damage สูงด้วย
be.
ฝันร้ายของพวกฐานราบชัดๆอะไอ้ตัวเนี้ย มานี่
I'll rot you to the core.
รวม ทำอะไรอย่างงี้ไม่ได้มา ลุยเลย ไอ้ตัวนี้มัน น่าจะแพ้ทางโบนฮาร์ดด้วยอะ เลือดเยอะก็แล้วไงจัดการได้นะ อ้าว รอก่อน มา
Swift and deadly.
นี่อะไรเนี่ย น้ำเหรอ แค่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ไม่น่าช่วยอะไรได้มากนะดูแล้ว เอาไป โยนก็ให้เอานี่
Easy meat, boys!
ไป
It's all in the wrist.
มา อ้าวนี่ไปนู่นเลยไป ลงไปก่อน มาอุ๊ย
Deadly, like the desert.
กดไม่ทันแล้ว เวฟที่8 Quick Feed หลังจากที่ทำหน้าที่ส่งไก่ให้กับ พี่น้องของพวกมันอ๋อ หน้าที่โยนไก่ให้พี่น้องของพวกมัน พวกมันก็มีความเร็วที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกมันลืมที่จะนำไก่มาด้วยโอเคจุดเด่นมีอยู่3ข้อข้อแรกคือมันไว ข้อ2คือโจมตีระยะไกลได้แล้วก็ข้อ3คือ มันสามารถ โยนไก่ให้กับพวกเกเตอร์แล้วก็ทำให้พวกเกเตอร์วิวัฒนาการได้ โอ้ยตัว buff ด้วยการโยนไก่ให้เนี่ยนะ มา
Have a bone to pick.
มานี่
Look, shiny lights!
อย่าให้มันหลุดไปได้เชียว ไป
Now I become plague.
นี่ตรงนี้ต่อ ไปไกลไอ้พวกนี้ไป มา เรียบร้อย อะไรวะ หือ ไหนแป๊บๆวะ นี่เลยเหรอเอาแรงๆเข้าไปเลย โอ้แมว ตายโอเค ตรงนี้แหละ ถอย
Where's that kitty gone? Witch season again!
Pew, pew, pew.
นี่มีอะไรบ้างไหม เพิ่ม damage ให้กับป้อมที่อยู่ใกล้ๆเหรอ ไอ้พวกไข่มาละ ไม่น่ารอดนะไอ้พวกนี้ เล่นเละเลย นี่
Wanna see a trick?
งับงับงับ
Gather around.
เพิ่ม damage ให้ป้อมอยู่ใกล้ๆ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวต้องอัปเกรดตรงนี้หน่อย wave ที่9แล้วใกล้จบแล้วตรงนี้ ไปอีก หนีรอดไปได้ก็ช่างดิ เพิ่ม อีก
Strike first, strike fast.
ไปยัง เอาไปต่อเวฟ10เอาตัวอะไรมาวะอ๋อ พวกหนังกระติก มีอะไรให้เล่นไหมเนี่ย โอเค อุ้ย
Let's pin it down.
แย่แล้ว แม่มดเราตายแล้ว
Just a setback.
รีบเลยวุ้ย
Here we go! Here we go!
It's all in the wrist.
ไป ไล่งับพวกมัน เดี๋ยวนี้ ไปไล่งับเลยลูกพ่อ
It's witch Again!
วิวัฒนาการเหรอมึง มานี่มา
Now I become plague.
เอาไปอีก
Look, shiny lights!
Deadly like the desert.
มา เพิ่มอัตราการชิ่ง ท่าทางถ้าจะจัดการกับไอ้พวกนี้ต้องเล่นพวกปืนพ่นไฟแล้วล่ะ เอาให้กลายเป็นไอ้เข้ย่างไปเลย
No mercy.
ยิง เว็บ11ละ
Here's the money shot.
นี่เจอละ ยิงเลย ได้เงินเพิ่มถ้าหากว่าฆ่าศัตรูได้
Strike first, strike fast.
หักละเลย
Breathe it in.
Where's that kitty gone? It's witch season again! Wanna see a trick?
นี่สกัดมันไว้ อย่าให้มันโยนไก่ให้ไก่พวกนั้นได้เด็ดขาด ไม่งั้นแล้วก็ยุ่งแน่
Ashes to ashes.
เลยนั่นแหละ เอาให้ตาย ไป ส่งรบไปลุย มา
Easy meat, boys!
พี่เบิ้มมาก็แล้วไง นี่ ยังพอรับได้อยู่ อย่าห่วงเลย
Pew, pew, pew!
เดี๋ยว อัพบาริสต้าเอาโพสให้สุดไปเลย จะได้ดีขึ้น ออกมาเลย
Swift and deadly.
ไปตรงนี้ ลงไปนี้นิด นึง
Sting like a bee.
โจมตีได้รุนแรงขึ้น ตีอ้าว มาละ
I'll rot you to the core.
ถอยก่อน
Look, shiny light! And where's that kitty gone? Switch season again!
Have a bone to pick.
เดี๋ยวมา เอาอีกนิดนึง
Sting like a strapped.
เว็บ13ละ ตอนแรกยังไม่ยากเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวได้รู้กัน
Get strapped!
Now I become plague.
มานี่ จัดการมันไว้อย่าให้มันกลายเป็นเคเตอร์ จัดการไข่พวกมันไว้
Wanna see a trick? Look, shiny light!
ให้พวกมันโผล่ออกมาได้ตอนนี้ ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะก่อเรื่อง
From the shadows.
โยนเนื้อปุ๊บคือกลายเป็นไอ้นี้เลย กลายเป็นตัวใหญ่เลยอะ อย่างนี้
No mercy.
Let it rip.
พวกมันเลย ออกมา เวฟสุดท้ายแล้ว เวฟ15โอเค โอ้โห ตัวใหญ่มา มาทางนี้ แต่อันนี้
Kitty gone?
โอเค ใช้ไอ้นี้เคลียร์ศัตรูได้ นี่ อยู่นี่ แล้วก็เดี๋ยว เก็บความสามารถเอาไว้พอตาจนปุ๊บค่อยใช้
Let it rip.
มันมาอีกมาอีก
From the shadows.
ร้อย
You to the core. Have a bone to pick.
นี่ หมดหรือยัง ยังง่ายๆอยู่ด่านยังง่ายๆอยู่ด่านนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคฮีโร่ตัวใหม่มาแล้ว ซิวาร่า หอคอยใหม่เหรอ บล็อกเฮอร์มิท โอเค ต่อไปจะเป็นด่านที่2แต่ ก็คงต้องมาดูต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็ตัดกันเป็น mission ละ part mission ละ part แล้วกันนะครับ ก็ตาม concept นะครับจะได้ดูและสะดวกหน่อยนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผม นาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับ Kingdom Rush 5 Alliance กันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ